สวัสดีค่ะ มาร้องมาเต้นกันหน่อยแล้ว อ่ะ
ฉันสะกดชื่อฉันที่ให้เธอ ฉันสะกดใจจริงๆ มนต์สะกดอะไรนู่นนี่ ที่ทำให้ฉันนั้นเปลี่ยนไป เช้าขึ้นมากระจกก็มีหน้าเธอ ดูหนังสือมีแต่ชื่อเธอมากมาย ซื้อพิซซ่าและสั่งหน้าเธอได้ไงไม่รู้เป็นอะไรเป็นไข้ใจหรือเปล่าตั้งแต่เจอเธอ ได้ยินเสมอ ทุกวันทุกวันทุกวันอยู่ในหู สงสัยเธอสะกดใจฉัน ด้วยคำคำว่า you love me ฉันเลยสะกดได้แค่คำนี้ ILOVEYOU อ่ะใกล้เข้ามาช่วยโทรมากวนฉันที ตั้งเป็นคนเมโลดี้รอเธอ รับเพื่อกันแล้วฉันจะรับสายเธอหรือไม่ก็ไปเจอในฝันละกันเพราะใจของฉัน ได้ยินเสมอ ทุกวันทุกวันทุกวันอยู่ในหู อ่ะ สงสัยเธอสะกดใจฉัน ด้วยคำคำว่า you love me ฉันนั้นสะกดได้แค่คำนี้ ILOVEYOU LOVELOVEYOU LOVEYOU เพราะใจของฉัน ได้ยินเสมอ ทุกวันทุกวันทุกวันอยู่ในหู สงสัยเธอสะกดใจฉัน ด้วยคำคำว่า you love me ฉันเลยสะกดด้วยแค่คำนี้ ILOVEYOU สงสัยเธอสะกดใจฉัน ด้วยคำคำว่า you love me ฉันเลยสะกดได้แค่คำนี้ L O V E Y O U ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ นะคะ ต้องขอสวัสดีทุกๆคนที่นี่อย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะคะ แนะนำตัวก่อนละกันนะคะ แกรนพันวรสนะคะ หรือว่าแกรนเดอะสตาร์5นั่นเองนะคะ ต้องย้ำว่าเดอะสตาร์5นะ ตอนนี้เขามีไปกี่รุ่นแล้วก็ไม่รู้นะคะ ต้องย้ำนิดหนึ่ง <laughs> นะคะ ก็วันนี้เนี่ยเรียกว่าดีใจจริงๆ เป็นเกียรติจริงๆนะคะ ที่ได้มางานของ Fisho นะคะ Singer Day เรามา Sing เป็นการประกวดร้องเพลงใช่ไหมคะ อดดูเลยเมื่อกี้เพิ่งมา ไหนใครได้ดูบ้างคะ เป็นไงบ้างจ๊ะ แซ่บเวอร์ <laughs> นะคะ ก็ยินดีกับผู้ชนะด้วยนะคะ เพราะว่าอย่างตัวแกรนเองเนี่ยก็เรียกว่าเคยผ่านการประกวดร้องเพลงแบบนี้มาเหมือนกันนะคะ ก็เรียกว่าเข้าใจแหละว่าทุกคนมีความมุ่งมั่นนะคะ ยังไงก็คนที่ไม่ได้รางวัลไปก็อยากจะให้กำลังใจให้สู้ต่อไปละกันนะคะ วันนี้นะคะเรียกว่ามีเพลงมาฝากหลายๆเพลงมากเลยนะคะ แต่ว่าขออนุญาตดื่มน้ำก่อนนิดนึงเนาะ แหมช่วงนี้ ป้ารู้สึกเหนื่อยมากจริงๆ เป็นป้าแล้วจริงๆนะคะ เป็นเดอะสตาร์รุ่น 5 ที่เก่าแก่มาก นะคะ เพลงเมื่อกี้ค่ะ ชื่อเพลงว่าอะไรเอ่ย น่ารักมากเลยค่ะคือเพลงสะกดใจซิงเกิลแรกของแกรนนั่นเองนะคะ แล้วก็หายไปนานมากเลยนะคะ กว่าจะกลับมามีซิงเกิลเดี่ยวของตัวเองนะคะ เรียกว่าเพลงนี้เนี่ยทุกคนต้องร้องตามได้อย่างแน่นอนนะคะถ้า